จังหวัดลำพูนร่วมพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมราชบพิตรชั้น 5 อาคารดำรงราชานุสรณ์นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนร่วมพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ Automatic External Defibrillator ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดตามโครงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยดร.วันดีกุญชรหยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเป็นประธานพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ผู้บริหารระดับกรมและรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย อุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย คณะกรรมการบริหารสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ข้าราชการเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนร่วมพิธี จังหวัดลำปางจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาที่วัดปงสนุกเหนือและวัดปงสนุกใต้นายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมอบหมายให้นายชนาธิปเสนแย้มรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนและประชาชนจิตอาสาชาวจังหวัดลำปางร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานที่สาธารณศาสนสถานเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทั้งนี้เพื่อต้องการให้ประชาชนชาวลำปางได้พร้อมใจร่วมกันแสดงออกถึงความรักความเทิดทูนแสดงความจงรักภักดีกตัญญูและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ที่ได้ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปาย จัดระเบียบมาตรการท่องเที่ยวมุ่งสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน จากเหตุกรณีปรากฏข่าวบนสื่อออนไลน์เรื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในพื้นที่อำเภอปายล่าสุด วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีการสั่งการเร่งด่วนให้นายผอบบินสะอาดปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนสถานีตำรวจภูธรปายตำรวจท่องเที่ยวสาธารณสุขด่านตรวจคนเข้าเมืองผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอปายและอื่นๆ เพื่อหารือ และวางกฎระเบียบของอำเภอปายแก้ไขปัญหาป้องกันการเกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมให้ปายยังคงเป็นเมืองแห่งความสุขสวรรค์ของทั้งผู้มาเยือนและผู้คนในท้องถิ่นต่อไป รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร 72,000 ฉบับ วันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนายรัฐพล นรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยามอบหมายให้นายภูธนะชมภูมิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร 72,000 ฉบับเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมโรงเรียนดงเจนวิทยาคม อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา